สวัสดีค่ะ ร้านลีวาย by คุณนิกเชียงราย วันนี้ขอนำเสนอรีวายรุ่นซิปนะคะ เป็นรีวายดำทรงกระบอกเล็กนะคะ ขาหกรหัส หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเก้า เอลสามเอ็ดจากเป้า สามสิบจุดเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบสองจุดเจ็ด ขาหกนะคะ เป็นทรงเดฟเลยนะคะพี่ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ตัวนี้เลขกระดุม สี่สามแปดสี่ นะคะ มาดูป้ายกัน ตัวนี้เป็นป้ายยุคปัจจุบันนะคะ ผลิตในสัปดาห์ที่ สิบ ยี่สิบ พศ สองพันสิบสาม นะคะ เลขกระดุม สี่สามแปดสี่ ซึ่งตรงนี้กับเลขกระดุมต้องจะต้องตรงกัน ยืนยันว่าเป็นของแท้ค่ะ ใครสนใจตัวนี้บอกเขาทักเข้ามาได้ค่ะ